แมงแคงขาปู แมงแคงขาปู สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็พาลูกๆ มาย่างอีกแล้วค่ะพี่น้อง แล้วก็สิพาพี่น้องมาหาเก็บผักเก็บหญ้าไปตุนไว้ล่ะค่ะพี่น้อง ถามว่ากินทันบ่ กินบ่ทันดอกค่ะ ตุนไว้อย่างเดียวค่ะ <laughs> เพราะว่ายามมันบ่มีมันก็บ่มีเด้อค่ะพี่น้อง จ้า แล้วยายก็สิพามาเบิ่งค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายสิพาพี่น้องมาเก็บเอาหญ้าเอ็นยืดค่ะพี่น้อง ที่แรกยายว่า ยายสิมาเบิ่งผักหลายๆ ผักค่ะล่ะจ้า พ้อผักหยังก็เอาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าหญ้าเอ็นยืดงามคักค่ะพี่น้อง ยายก็เลยสิพาพี่น้องมาเก็บหญ้าเอ็นยืดค่ะพี่น้องจ้า เก็บกันเลยจ้าพี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง หญ้าเอ็นยืดงามงาม โอ้ยโอ้ยโอ้ย หยอกกันแฮงค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง งาม ใบใหญ่คัก ทางนี้มันใหญ่ล่ะ นี่ต้นน้อยมันพี่น้อง หญ้าเอ็นยืดมีสรรพคุณเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่อันเมืองไทยเฮาก็ปลูกเป็นอันนี้เลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เมืองไทยเฮาก็ปลูกเอาเด้อค่ะเด้อ หญ้าเอ็นยืด ตัวนี้สิเป็นตัวแม่ค่ะพี่น้องเนี่ย สิเป็นตัวแม่ค่ะ ใบใหญ่ๆ เนี่ย เอา เอา ก็พากันหยอกกันคักแน่แท้เนี่ย เฮ้อ ผู้ใดก็จะว่าหญ้าลาบเบิด หยอกกันคักหลาย เฮ้ยเนาะ ไอ้เจ้าตัวน้อยหยอกแฮงค่ะพี่น้อง เลยบ่อยากให้หยอกค่ะ ไอ้เจ้าตัวใหญ่ก็สิแล่นมาเพิงแม่จังซี่หั้นนะคะ มาหมุนอยู่นำขานี่ก็ตำล่ะค่ะพี่น้อง ก็เลยบ่อยากให้หยอกกันค่ะพี่น้อง ที่ได้ปามดูๆ นั่นก็ได้ เนี่ยค่ะพี่น้อง ใบใหญ่คักเด้ พูดอะ ใบหญ้าเอ็นยืด ตัวผู้ก็มีได้อค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ ตัวผู้ ตัวผู้ก็สิใบยาวๆ ค่ะพี่น้อง ดอกเพิ่นก็สิบ่คือกันเด้ เห็นบ่ค่ะ นี่คือดอกของตัวผู้ค่ะ ดอกของตัวแม่ก็สิอ้วนๆ ค่ะพี่น้อง อ้วน พี่น้องงามงาม พุ้นน่ะมันเกิด ท่านพี่น้องท่านใดยังบ่ทันได้เคยเก็บเนาะพี่น้องเนาะสังเกต เบิ่งเนาะค่ะเวลาเฮาดึงตรงก้านนี่ก็ได้ค่ะ ดึงตรงก้านมันสิมีเอ็นออกมานี่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะเห็นบ่เอ็นมันค่ะพี่น้องเนี่ย เขาถึงได้เอิ้นว่าหญ้าเอ็นยืดเนาะ เนี่ยดึงแล้วมันก็สิยืดซัวมันสิขาดเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปปั้นเฮ็ดน้ำยานางค่ะพี่น้อง ปั้นแท่นน้ำยานาง หรือว่าเขาเจ้าก็เอาไป สกัดเป็นน้ำหมอกน้ำมัน นวดเนาะพี่น้อง นี่ค่ะนี่มันอ่อน นี่ค่ะพี่น้องงามงาม ได้ยังก็เก็บเอาล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่า หญ้าเอ็นยืดนี่ก็ อยู่ทางอันหมู่บ้านเย้าเนาะมันก็สิเป็น แต่อยู่กลางทางค่ะพี่น้องหมองนี่เขาเจ้าปลูก เขาเจ้า ซุมื้อนี้เขาเจ้าเอาไว้ให้ พวกแมงพวกหยังมาตอมดอกไม้ ตอมเกสรดอกไม้ของอัน พวกดอกไม้ป่าเนาะพวกเพิกพวกอีหยังเนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวย่าพาไปต่อก่อนค่ะพี่น้อง เก็บต่อเนาะ เบิ่งผักกระถินก็หลายๆค่ะพี่น้อง สะสมใบหลายแล้ว เอาโรซี่โรซี่ไหนไหน stop ทุ่งหญ้ากว้างมากเลยพี่น้องสุดลูกหู สุดลูกหูลูกตาพุ่นล่ะค่ะพี่น้องว่าเพื่อนว่า ป่าหญ้าเนาะหลายค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันกะ อันผักที่เฮาอยากได้เนาะผักอย่างอื่นมันได้มาเบิดแล้ว <laughs> ผักที่เฮาอยากได้มันกะบ่มีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กะ ข้างหลังว่าที่ถ่ายอยู่ค่ะพี่น้อง มีคนพามาย่างหลายคน แล้วก็เลยบ่ได้ถ่ายก็เลยมาถ่ายหม่องนี้ค่ะพี่น้องโรซี่โรซี่เอ้ย ยังสิวนมาหาอ้ายอยู่ หยอกอ้ายก็หยอกเก็บเป็นแผลเบิดล่ะ ไปย่าง หยอกอ้ายหยอกแห้ง หยอกจนเป็นแผลเบิดข้างหลังมีแต่แผล สิล่ะค่ะพี่น้องป้าก็ได้เนาะ กะ ผักกะมีหญ้าตั๊กแตนน้อยเนาะ แล้วก็มี ผักกาดสนิมกะเบิดแล้วได้ค่ะพี่น้องบ่มีแล้วผักกาดสนิม ย่างเลาะเบิดแหละ <laughs> มันหันจับตะหมาค่ะพี่น้อง ก็เจ้าผ้าหมามาย่างหลายเด้ เบิ่งค่ะพี่น้องย่าสีทายสูงๆให้เบิ่ง เห็นน้ำบ่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้เขาเจ้าว่าฝนตกฟ้าฮ้องลมแฮงเด้อพี่น้องเด้อ เบิดมื้อเขาเจ้าว่า กรมอุตุว่า ถ้ามื้อใดก็บ่มีฝน สิได้หดน้ำเอาเองล่ะค่ะพี่น้อง ผักหญ้าก็ได้ จ้าพี่น้อง ย่างต่อค่ะพี่น้อง คือสิบ่มีแนวเอาดอกมื้อนี้ ได้แต่หญ้าเอ็นยืดล่ะค่ะพี่น้องเนาะ ไปต่อกันเลยจ้า ดอกอีหยังนี่พี่น้อง สมางามคักแท้นี่แหม งามงามพี่น้อง โตหนึ่งเอาไปปลูกซะบ่ งามคักงามแน่ หายากเด้นี่ เบิ่งเบิ่ง เอา รถสี่แม่ แม่ก็ถ่ายคลิปวิดีโออยู่ น่ะ น่ะ เอา มุน เบิด คลิปข่อย เออ เอาคือเก่าล่ะ หอมบ่ค่ะพี่น้อง <laughs> หอมบ่ค่ะพี่น้อง ยาวอยู่นี่ยาวหอมหอมเด้อพี่น้องเด้อ งามบ่ค่ะพี่น้อง งามบ่ งามคักงามแน่ค่ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง เย้าอยากบอกพี่น้องค่ะพี่น้อง แต่ว่าทางเย้าบ่หลาย เออ รถซี่อย่าเพิ่งมากวนแม่ ดอกอันนี้กินได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ หมากะสิกินล่ะค่ะ อันมีวิตามินซีสูงเด้อค่ะเด้อ ทางเย้ามันมีบ่หลายค่ะพี่น้อง แต่มันกำลังสิเกิดนะ เห็นทางพี่คนหนึ่งเพิ่นเก็บกินเนาะค่ะ เห็นทางพี่คนหนึ่งเพิ่นเก็บกิน เพิ่นมาเบิ่งคลิปเย้านี่แหละค่ะ เย้ากลับไปเบิ่งเพิ่นมื้อเช้านี่ มันมีบ่หลายค่ะ มีวิตามินซีสูงเด้อค่ะเด้อ ลักษณะใบเพิ่นก็เป็นคือจั่งใบโพธิ์จักหน่อยเนาะ เนาะ เป็นใบรูปหัวใจเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง รถซี่อย่ามากวนแม่นะ นี่เนาะค่ะพี่น้อง เป็นใบคือจั่งรูปหัวใจ โอ้ย นี่ค่ะ ใบคือจั่งรูปหัวใจ แต่มันบ่หลายค่ะพี่น้อง ลักษณะดอกเพิ่นก็สิเป็นจั่งซี้เนาะค่ะ เนี่ย นี่ค่ะ มีบ่หลายค่ะ มีฮอดหญ้าเอ็นยืด <laughs> เนาะค่ะพี่น้อง เย้ายังบ่ทันได้เก็บกินค่ะ เพิ่นยังบ่ทันได้ใหญ่นะคะ เดี๋ยวเย้าค่อยเก็บกิน ให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ไปพ้องามๆก่อนเนาะค่ะ ไปต่อกันเลยจ้ะพี่น้อง